สถาบันเราเนี่ย no indicator เลยคือไม่มี indicator ช่วยเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ เราศึกษา pattern จากกราฟเปล่า
ที่ประทับใจคือวิชาแนวกำแพงเมืองอะครับ
ก็ได้ความรู้ใหม่เยอะเลยครับ
สนุกค่ะ คือการเรียนการสอนอาจารย์นี้พูดเข้าใจแล้วก็น่าเรียนมาก
มาเรียนคอร์สเซนโกรู้สึกไงบ้างครับ
วันนี้รู้สึกแบบได้ได้เพิ่มความรู้เป็นองค์ความรู้ที่แบบแพงมากๆค่ะที่แบบว่าเออเรานำไปใช้จริงได้แน่นอนแนะนำนะคะว่าที่นี่ถือว่าเป็นสถาบันที่ที่ดีที่สุดที่ที่เคยแบบว่าเอ่อศึกษามา เรียกว่าคือเรียนฟรีอยู่ดีจริงๆ